มันไม่ใช่อาจจะ ต้องเป็นการเสียดินแดนอย่างแท้จริงอะไรก็ว่าไป อย่างเงี้ยเขียนลงไปให้ชัดเลยนี่เป็นวิธีแก้อีกแบบหนึ่ง นะฮะกรณีแบบนี้สหรัฐอเมริกาทำมาแล้วหลายครั้งนะครับถ้าไปดูสหรัฐอเมริกามีรัฐธรรมนูญเจ็ดมาตราเนี่ยและแก้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดหนเนี่ยมีการแก้รัฐธรรมนูญทั้งหมดสี่ครั้งที่ไปแก้เพื่อกลับคำวินิจฉัยของศาลสูงอเมริกา นะฮะเช่นเมื่อก่อนศาลสูงอเมริกาเคยตัดสินว่าห้ามเก็บภาษีโดยตรง นะฮะไอ สภาก็ไปตามรัฐธรรมนูญออกมาใหม่บอกว่าเก็บได้ นะฮะหรือ เอ่อเคยไปแก้เรื่องเอ่อเกี่ยวกับอะไรนะฮะทาสนะฮะไม่ได้เป็นพลเมืองชาวอเมริกานะครับ รัฐสภาอเมริกาก็ไปตามรัฐธรรมนูญออกมาบอกว่าทาสเนี่ยเป็นพลเมืองชาวอเมริกา ท่านพอจะเห็นภาพไหมฮะศาลรัฐธรรมนูญคุณวินิจฉัยได้คุณวินิจฉัยไป เดี๋ยวตัวรัฐสภาเนี่ยก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญกลับแนวคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซะนี่คือแก้อีกระดับหนึ่งนะครับในการชนอีกระดับหนึ่ง ชนที่แรงที่สุดก็คือว่าคือ เปลี่ยนศาลรัฐธรรมนูญทิ้งไปเลยตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะอันนี้คือขั้นที่สูงที่สุดละนะครับมันมีวิธีการจัดการเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ เออผมเล่าอีกนิดนึงนะครับมีกรณีที่น่าสนใจและผมผมทราบดีนะครับว่ามีตุลาการท่านหนึ่งกำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างยิ่งนะครับตุลาการในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็มีคนกระซิบกระซาบบอกผมมาว่ามีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งกำลังศึกษาของประเทศนี้อย่างยิ่งนะครับ <coughs> ประเทศนั้นก็คือ อินเดีย นะฮะ <coughs> ผมก็เลยไปในเมื่อท่านศึกษามาผมก็ศึกษาเหมือนกันผมจะเล่าให้ท่านทราบเผื่อว่าวันข้างหน้าเขาจะใช้มุกอินเดียเนี่ยมานะฮะ <coughs> นะฮะที่อินเดียเนี่ยนะครับอินเดียเนี่ยมันต่างจากของไทยนะครับของไทยมีศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมครับอินเดียมันไม่มีศาลรัฐธรรมนูญเรื่องทุกเรื่องเข้าไปที่ศาลฎีกาหมด ถูกไหมฮะศาลฎีกาก็หมายความว่ามีคดีกันในโรงในศาลปั๊บมีใครยกประเด็นขึ้นมาว่านี่ขัดรัฐธรรมนูญศาลฎีกาก็จะเป็นคนวินิจฉัยถูกไหมฮะ แต่ของเราเนี่ยมันมีศาลรัฐธรรมนูญอยู่ศาลเดียวที่รับหน้าที่รับเหมาทำวินิจฉัยเรื่องคดีรัฐธรรมนูญทั้งหมด <coughs> ทีนี้ของอินเดียเนี่ยนะครับทำรัฐธรรมนูญมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับศาลฎีกาของอินเดียเนี่ยเข้ามาวุ่นวายกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญบ่อยครั้ง คือ คือสภาเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแหละคือมันประกาศใช้เรียบร้อย แล้วมันก็ไปเป็นประเด็นอยู่ในคดีใดคดีหนึ่งขึ้นไปสู่ศาลฎีกาอินเดียศาลฎีกาก็บอกว่า รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่คุณแก้มาเสร็จแล้วเนี่ยมีผลแล้วเนี่ย ศาลอินเดียก็บอกว่าไม่มีผล เพราะขัดรัฐธรรมนูญเอง นะฮะศาลศาลอินเดียทำอย่างนี้หลายครั้งหลายหน จนมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีอยู่คดีหนึ่งนะคดีของนายลาจีฟคานธีเนี่ยนะครับขึ้นไปที่ศาลอินเดีย ศาลอินเดียก็ตัดสินแบบนี้อีกว่าที่คุณแก้รัฐธรรมนูญมาเนี่ย ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ปีเจ็ดหกปุ๊บรัฐสภาบอกให้ทนไม่ไหวแล้วเจออย่างนี้หลายที รัฐสภามันเลยไปแก้รัฐธรรมนูญใส่เข้าไปนะครับในหมวดบทบัญญัติว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยเติมวงเล็บสี่วงเล็บห้าเข้าไป วงเล็บสี่บอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญไอ้ศาลฎีกาเนี่ยห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวห้ามเข้ามาตรวจสอบการรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น วงเล็บห้าบอกว่าอำนาจการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอำนาจ unlimited ของสภา ใส่ลงไปอย่างนี้เลย นะ พอมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถัดมานะครับมีคดีอย่างนี้ขึ้นไปอีก นะฮะ คนเขาก็ยกประเด็นขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่ ไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อบล็อกไม่ให้ศาลฎีกาเข้ามายุ่งกับการกับการตรวจสอบการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมีคนยกประเด็นขึ้นไปที่ศาลฎีกาอีกศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญอีก ท่านเห็นไหมฮะศาลอินเดียโชว์ฟอร์มด้วยวิธีแบบเนี้ยผมก็เลยรู้มาว่ามีคนกำลังศึกษาของอินเดียอยู่นะครับ นะ <coughs> แล้วถ้าวันหนึ่งท่านแก้ขึ้นมาเสร็จอีกเนี่ยนะครับส่งไปถึงที่ศาลเดี๋ยวเขาก็จะมาพูดอย่างเงี้ยนะครับ แต่อินเดียกับไทยเนี่ยไม่เหมือนกันคือหนึ่งอินเดียมันไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะมันเป็นประเด็นคดีหลายๆหลายๆคดีแล้วขึ้นไปสู่ศาลแต่ศาลรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยมันมันรวบอยู่องค์เดียวถูกไหมครับนี่นี่ก็เริ่มไม่เหมือนกันแล้วนะถ้าในทางภาษากฎหมายเขาเรียกว่าระบบแบบอินเดียคือกระจายอำนาจการควบคุม นะฮะของไทยเนี่ยคืออยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ข้อแตกต่างอีกอันหนึ่งก็คือกรณีของอินเดียเนี่ยเขาแก้จนเสร็จแล้วนะครับ แก้จนเสร็จใช้ใช้จริงเรียบร้อยแล้วอะแล้วมันไปเป็นคดีในศาลสักคดีนึงเขาถึงยกประเด็นขึ้นมาว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งเนี้ยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแต่ของไทยเราเนี่ยที่เขาพยายามจะเข้ามาซึมมาแทรกตลอดเนี่ยท่านจะเห็นว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะยังไม่ได้แก้อะไรเลย ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้มีนัยสำคัญที่แตกต่างกันถ้าวันหนึ่งข้างหน้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านนั้นที่จะเอาของอินเดียมานี่ก็ดูให้ชัดด้วยนะครับว่ามันต่างจากของไทยยังไงนะครับ <coughs> นะครับ <coughs> อ่าทีนี้มาถึงเรื่อง การข้อเสนอของเราเนี่ยครับ ยุบเลิกศาลรัฐธรรมนูญและการก่อตั้งองค์กรเนี่ยนะครับ <coughs> ที่ผมบรรยายไปข้างต้นเนี่ยเพื่อผมที่จะบอกท่านว่า กรณีที่ศาลเนี่ยนะครับใช้อำนาจนะครับโดยจงใจบิดผันรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับ วิธีการจัดการกับที่ผมเรียกว่ารัฐประหารโดยศาลเนี่ยจะจัดการอย่างไร ท่านว่าจะจัดการยังไงฮะ ผมจัดงานอย่างเงี้ยสักร้อยครั้ง ท่านว่าสิ่งที่ศาลทำขึ้นมาจะถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปไหม ท่านชุมนุมกันเนี่ยทุกวันเลยนะครับ สามวันสามคืนสามเดือนสามปีสิ่งที่ศาลทำมันจะถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงไหม นะวิธีการที่จะทำให้สิ่งที่ศาลตัดสินถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ใช้อำนาจที่ตัวเองมีตามรัฐธรรมนูญเนี่ยสู้กลับไป นะเช่น ศาลรัฐธรรมนูญคุณวินิจฉัยมาแบบเนี้ยผมเป็นรัฐสภาผมแก้รัฐธรรมนูญผมเปลี่ยนแนวคำวินิจฉัยคุณซะ ที่คุณตัดสินมานะ คุณตัดสินงี้มากผมเติมคนเข้าไปในศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มเปลี่ยนองค์ประกอบศาลรัฐธรรมนูญซะ คุณตัดสินออกนอกลู่นอกทางอย่างนี้มากขึ้นเนี่ย ถึงขั้นที่สุดโอ้ยไม่รู้จะแก้ไงเปลี่ยนศาลรัฐธรรมนูญเลยตั้งองค์กรใหม่ แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับประเทศเสรีประชาธิปไตยอื่นๆเขาทำกันหมด เพราะมันเป็นการแบ่งแยกอำนาจที่ได้ดุลยภาพไม่งั้นผมถามว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอะไรมาก็ตามเนี่ยผมยกตัวอย่างนะกันในยุโรปเนี่ยมันมีหลายกรณีศาลรัฐธรรมนูญมันเคยตัดสินว่ากฎหมายการทำแท้งเนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญ ท่านก็สงสัยต่อเอ๊ะแล้วทำไมทำไมประเทศในยุโรปหลายประเทศสุดท้ายมันก็มีกฎหมายทำแท้งจนสำเร็จ ก็สภามันออกใหม่ไงถ้าคุณบอกว่าขัดก็ขัดไปผมไม่ออกใหม่ นะสภาชุดถัดไปมันก็ออกพรบเรื่องทำแท้งมาอีกชุดถัดไปมันบอกว่าขัดเอาขัดได้ขัดไปเดี๋ยวชุดใหม่มาออกอีก จนวันหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญมันเปลี่ยนคนเป็นคนกลุ่มใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็ตัดสินแล้วโอเคหรือว่าสภาพสังคมรู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะต้องให้ทำแท้งแล้วไฟเขียวผ่าน นี่เป็นเรื่องปกตินะฮะไม่ได้ว่าเป็นการลบล้างอำนาจศาลไปการไปชนกับศาลนะครับเหมือนที่หลายท่านบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้บ้านเมืองจะปกครองยังไงคือคนกลุ่มหนึ่งไม่พอใจศาลเอะอะก็จะมาลบคำพิพากษาเอะอะก็จะมายุบศาลทิ้งนะฮะ ผมยืนยันอย่างนี้คือถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์ที่ผม นิยามว่ามันเป็นรัฐประหารโดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านลองคิดดูถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะแล้วฝ่ายการเมืองหรือองค์กรทางการเมืองอื่นๆใช้อำนาจไปโต้ศาลเนี่ยใครเขาจะยอมรับ คนก็ต้องด่าเฮ้ยไอ้นี่ชักจะบ้าแล้วไปยุ่งอะไรกับศาล แต่นี่เพราะศาลเนี่ยเขามีเส้นให้เดินคุณล้ำแดนออกมาแล้วล้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย ก็ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ย มันก็เหมือนเหมือนเหมือนท่านขยับแดนอ่ะท่านขยายดินแดนอาณาเขตท่านเนี่ยท่านทำเรื่อยๆอุ๊ยไม่มีใครเห็น ทำอีกอุ๊ยไม่มีใครเห็นทำอีกทำอีก มันก็ต้องมีคนร้องทักขึ้นมาบอกเฮ้ยเฮ้ยรู้นะเว้ยเนี่ยล้ำแดนแล้วจงถอยกลับไปซะ นี่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะฮะและหลายๆประเทศก็ทำ นะฮะ ที่ตุรกีนี่ก็ทำกันหนึ่งที่น่าสนใจเมื่อกี้ผมลืมเล่าไป คือตุรกีนี่เขียนชัดลงในรัฐธรรมนูญเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจตรวจสอบการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้แต่ของไทยไม่ได้เขียนนะฮะตุรกีเขียนชัด ทีนี้ตรวจไปตรวจมามันชักจะขัดแข้งขัดขาเยอะ ตุรกีมันเลยไปแก้รัฐธรรมนูญเลยบอกว่าตรวจตรวจการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้เฉพาะเรื่องกระบวนการขั้นตอนตรวจเนื้อหาไม่ได้ นะนี่ก็วิธีการสู้แบบตุรกีคือผมก็ใส่รัฐธรรมนูญสู้กับคุณกลับไปเนี่ย นะวิธีการที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องปกติที่เขาทำกันได้หมดการใช้อำนาจโต้กับอำนาจกลับไปนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครยืนยันนะครับว่าเรากำลังเอ่อเป็นพวกคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจคำวินิจฉัยศาลแล้วก็จะทำอย่างนี้นะท่านอธิบายท่านเขากลับไปได้นะฮะก็คือถ้าศาลคุณไม่ล้ำเส้นออกมาก่อนเนี่ยไม่มีใครเขาคิดจะทำอย่างนี้หรอกนะครับ มาถึงข้อเสนอนะครับ นะฮะเดี๋ยวลองดูเอ่อ PowerPoint ประกอบไปด้วยนะครับและเดี๋ยวตอนสุดท้ายนะครับอาจจะมีเอกสารแจกให้ท่านเราทำไว้สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือเป็นข้อเสนอที่อธิบายแบบง่ายๆนะครับอีกแบบหนึ่งเป็นยกร่างรายมาตราเลยพูดง่ายๆคือท่านเข้าชื่อ ห้าหมื่น ครบท่านเข้าสภาได้เลย นะอีกแบบหนึ่งนะครับ เอ่อ เดี๋ยวไปข้อเสนอมีนิดนึงคือระยะเวลาที่ผ่านมานะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญกันมากผมก็คอยสำรวจดูตลอดเวลาว่าใครวิพากษ์วิจารณ์อะไร คำวิพากษ์วิจารณ์อันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นอันตรายเหมือนกันก็คือเราวิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญไป โดยที่เราไป endorse ศาลยุติธรรมโดยท่านไม่รู้ตัว คือท่านบอกว่ามันไม่ต้องมีหรอกศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรามีศาลยุติธรรมอยู่แล้วเมื่อก่อนก็เคยมีศาลยุติธรรมตัดสินคดีกันมาทำไมพอมีศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาก็วุ่นวายกันไปหมดอย่างนี้ยุบซะเหลือศาลยุติธรรมอยู่ศาลเดียวการอธิบายเงี้ยท่านไป endorse ศาลยุติธรรมโดยท่านไม่รู้ตัว ท่านต้องไม่ลืมว่านะครับ <coughs> ศาลของประเทศเนี่ยนะครับจะมีกี่ศาลห้าศาลสิบศาลร้อยศาลพันศาลมันคือระบบเดียวกันหมดระบบผมหมายถึงคำว่าระบบคิด มันเป็นระบบคิดเดียวกันหมด <coughs> มันเป็นระบบคิดเดียวกันหมดนะครับนะฮะแล้วถ้าท่านดูต่อไปอีกว่าองค์ประกอบคนที่มาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันเนี่ยก็มาจากปีกศาลฎีกาศาลยุติธรรมทั้งนั้นนะฮะ เกือบหมดเลยนะครับแปดท่านเนี่ยผมก็จะเจ็ดท่านนะครับมีท่านหนึ่งมาจากรัฐศาสตร์คนเดียวไอ้เก้าท่านเนี่ยมีแปดท่านมาที่มาจากศาลฎีกาทั้งนั้นเนี่ย นะฮะมันก็คือไอ้คนจากองค์กรเดิมนั่นแหละมาอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ไปอยู่ศาลปกครองด้วยมันคนจากองค์กรนี้ทั้งนั้นดังนั้นเวลาท่านท่านรณรงค์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านต้องระวังว่าอย่าไป endorse ไอ้ศาลยุติธรรมคือศาลของประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหาทั้งนั้น นะ <coughs> นะ อ่าทีนี้พอยุบเลิกไปเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมพอเรายุบเลิกศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ไปเราถึงไม่ปล่อยให้เป็นใช้ระบบศาลเดียวเป็นศาลยุติธรรมตัดสินคดีได้หมดนะครับเราเลยต้องตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนศาลรัฐธรรมนูญนะครับองค์กรนี้เนี่ยนะฮะ เรา <coughs> ตั้งชื่อว่านะครับคณะกรรมการคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญนะครับท่านจะสังเกตนะครับว่าคำนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศไทยนะครับเมื่อก่อนก่อนน่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญก็ใช้คณะตุลาการรัฐธรรมนูญใช่ไหมอันนี้ใช้คำว่าคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญนะครับ สาเหตุก็คือนะครับทำไมเราต้องใช้คำว่าระบอบรัฐธรรมนูญนะฮะสาเหตุประการที่หนึ่งนะครับถ้าเราใช้คณะตุลาการพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันก็จะมีคนบางพวกนะครับบอกว่า จะตั้งทำไมก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยชุดปัจจุบันก็พิทักษ์รัฐธรรมนูญอยู่ไงพิทักษ์รัฐธรรมนูญห้าสิบ ถูกไหมฮะ นี่ก็พิทักษ์รัฐธรรมนูญห้าสิบมากเลยนะครับจงอางหวงไข่แตะนิดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะ ใช่ไหมฮะ กำลังทำหน้าที่อยู่ไงแล้วคุณจะไปยุบเขาทำไมดังนั้นเหตุผลประการที่หนึ่งคือต้องเปลี่ยนชื่อเป็นคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญเพราะคำว่าระบอบรัฐธรรมนูญมันกินความกว้างกว่าคำว่ารัฐธรรมนูญระบอบรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นคำในเชิงคุณค่านะครับในทางกฎหมายเนี่ยนะครับระบอบรัฐธรรมนูญเนี่ยคือไม่ใช่ตัวรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรที่คุณทำขึ้นมาแต่มันเป็นทั้งระบอบนะฮะ เหตุผลประการที่สองคือคำว่าระบอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะเป็นคำที่คณะราษฎรเคยใช้นะครับช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยใช้คำนี้ตลอดนะครับนะท่านจะเห็นว่าเวลารณรงค์คณะราษฎรไปรณรงค์อธิบายให้ ประชาชนฟังรวมรวมทั้งหลักสูตรในโรงเรียนเนี่ยในสูตรในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะชอบใช้คำนี้บ่อยๆว่าระบอบรัฐธรรมนูญนะนี่ก็เป็นเหตุผลคือคิดชื่อใหม่เหตุผลอีกอันหนึ่งอันที่สามคือทำไมเราไม่ใช้ชื่อศาลรัฐธรรมนูญเหมือนเดิมนะในเมื่อถ้าคุณเปลี่ยนที่มาเปลี่ยนแล้วก็ใช้ชื่อเหมือนเดิมก็ได้อันนี้ก็ตรงไปตรงมาคือ ศาลรัฐธรรมนูญคำคำนี้มันถูกทำให้ศาลมันถูกศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันทำให้คำนี้เสียไปหมดแล้ว <coughs> มันถูกทำให้เสียไปหมดแล้วถ้าไปใช้คำเดิมของเขาเนี่ยนะฮะนะฮะคนก็อาจจะแยกไม่ออกว่ามันก็ไอ้พวกเดียวกันอีกนะฮะมันคำนี้ถูกทำให้เสียโดยครับแล้วเราต้อง